สหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะได้ดำเนินโครงการเสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์เพื่อพัฒนาผู้นำสถาบันการเกษตรไปสู่ความเข้มแข็งและยั่งยืนค่ะ ที่ห้องประชุมศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงสหกรณ์การเกษตรกันทรลักษ์จำกัดอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางจังหวัดศรีสะเกษได้ดำเนินโครงการเสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์เพื่อพัฒนาผู้นำสถาบันเกษตรกรไปสู่ความเข้มแข็งและยั่งยืน ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้นกับเกษตรกรผู้ปลูกยางพารา มีการรวมตัวเป็นเครือข่ายในการสร้างอำนาจการต่อรอง มุ่งเน้นให้เกษตรกรมีการผลิตยางพาราที่มีคุณภาพ มีการควบคุมดูแลการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำ สถาบันเกษตรกรผู้รับซื้อมีการกำหนดแนวทางและมาตรฐานในการรับซื้อที่ชัดเจน ทำให้เกษตรกรผู้ผลิตได้รับความเป็นธรรมในด้านของราคา โดยผู้เข้าประชุม โดยมีผู้เข้าประชุมประกอบด้วยผู้แทนสถาบันเกษตรที่ดำเนินธุรกิจด้านการรวบรวมยางพาราจำนวน สิบสาม แห่ง กลุ่มเกษตรกรจำนวน สาม แห่ง และกลุ่มธรรมชาติที่ปลูกยางพาราจำนวนกว่า ห้าสิบ กลุ่ม หน่วยงานสนับสนุนจำนวนกว่า หนึ่งร้อย คน ในการประชุมดังกล่าวนี้ที่ประชุมได้เปิดเวทีให้ผู้เข้าประชุมได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในการดำเนินธุรกิจรวบรวมยางพารา แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการปลูกยางพารา การบำรุงรักษา และระยะเวลาที่เหมาะสมในการกรีดยางพารา การวิเคราะห์ต้นทุนการผลิตยางพาราแต่ละประเภท ทั้งยางแผ่นดิบ ยางก้อนถ้วย เศษยาง ยางฟอง ตลอดทั้งแนวทางการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรสมาชิกของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ที่มีการปลูกยางพารา ในการดำเนินการด้านยางพาราเบื้องต้น นางสุรณีสุทธิวัฒนานิติ ผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรกันทรลักษ์จำกัด ได้กล่าวว่าสหกรณ์การเกษตรกันทรลักษ์จำกัด พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือมวลสมาชิกของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในการดำเนินธุรกิจรวบรวมยางพารา ทั้งในด้านของการบริหารจัดการและเงินทุน และสหกรณ์จะพยายามอย่างเต็มที่ในการผลักดันให้เครือข่ายยางพาราในจังหวัดศรีสะเกษมีความเข้มแข็ง ไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบจากพ่อค้า และจะพยายามส่งเสริมให้เกษตรกรมีการผลิตยางแผ่นดิบให้มากขึ้น โดยขณะนี้สหกรณ์ได้ดำเนินการก่อสร้างโรงงานแปรรูปยางพาราแผ่นดิบ เพื่อรองรับผลผลิตที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแล้ว โดยได้รับการแนะนำช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งสำนักงานสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางศรีสะเกษ สำนักงานธกสศรีสะเกษ และสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษ ที่ให้คำแนะนำปรึกษาในทุกๆด้าน ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานของสหกรณ์ในครั้งนี้ค่ะ